รูปสัตว์มงคลอะไรครับที่เราควรมาประดับบ้านครับ
ครับสัตว์มงคลจริงๆแล้วมีหลายชนิดมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้เรื่องอะไรเอาไปใช้ทำอะไรนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าเราเป็นพวกข้าราชการนะครับหรือว่าเป็นผู้บริหารนะครับเราก็ต้องการที่จะมีอำนาจที่แน่นอนมั่นคงถูกไหมครับ เราก็จะมักจะใช้ สัตว์อย่างเช่นสิงโต ช้างแบบนี้ครับเพื่อที่จะสื่อถึงอำนาจนะครับแต่ถ้าเราทำมาค้าขายนะครับเราอาจจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของม้าแทนได้นะครับหรือบางคนแบบต้องการความรัก ต้องการเสน่ห์ก็ไปใช้รูปเป็ดแมนดารินได้นะครับหรือถ้าเราบอกว่าอยากเน้นการเงินมากๆนะครับทำไงให้เงินไหลเข้าบ้านเนาะไปใช้รูปปลาคาร์ฟก็ได้นะครับ ใช้สัตว์สัญลักษณ์ของแต่ละประเภทเพื่อที่จะดึงดูดแต่ละประเภทแบบนี้ครับใช้ได้อาจจะติดอยู่ที่มุมซ้ายหรือมุมขวาของบ้านก็ได้นะครับแบบนี้ครับ